โอเคก็สวัสดีทุกคนที่รับชมใน All Star Tower Defense นะครับผม วันนี้ก็จะมาพาทุกคนผ่าน Frieren นะครับผมก็ ก่อนหน้านี้ผมทำโงกุลไปนะผม รอบนี้ก็ทำทีมแดงให้มันครบไปแล้ว ตัวไหนแพ้แดงผมจะทำก่อนก็แล้วกันเพราะตัวมันไปทางแดงนะผม อย่างเพิ่งได้ Frieren จากการสุ่มมานะผมก็ มันต้องใช้เจ็ดอันเลยนะผมในการทำ Frieren นะผม ก็จะมาพาทำไปเลยนะผม ก็ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมก็จะได้ทำคลิปต่อๆไปมาได้นะผม ก็ในระหว่างที่ผมกำลังทำคลิปนี้ผมผมยังไม่ได้อัพโงกุลนะผมก็จะรอดูว่าคลิปโงกุลผลตอบรับมันดียังไงนะผมก็ มา Frieren ต่อเลย Frieren ก็เหมือนเดิมนะกดแดงอย่างเดียวนะผม ไป ก็ใช้สีแดงในการเล่นด่านนี้นะผม ให้ดูท่าตรงนี้ด้วยนะแต่ก่อนจะเล่นทำตัวเนี่ย ด่านนี้มันจะวางยากหน่อย ไปยื้อก่อน ด่านนี้วางยากหน่อย โอเคไป โอเค ด่านนี้มันจะวางยากหน่อยแล้วก็เดินค่อนข้างลำบากหน่อย แม็กยูนิตสามฟาสจิเพิ่มอีกตัวนึง Frieren จะชอบ stun เรานะมันจะน่ารำคาญหน่อย อันนี้ เร่งไปเร่งไปเลย แต่จริงเอาซันจิไปตีเล่นได้นะตอนนี้ เพราะเพราะ Frieren มันตีนะมันจะตีทีอยู่ มาตีเลย วางรอเลย เราวางตรงนู้นต่อ เรียบร้อย Frieren ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่ในการเล่นด่านนี้นะ เออน่ารำคาญ มา รอบนี้เราจะเล่นตรงนี้เลย ตรงนี้ แล้วก็โดดดำตรงนี้ เอาแค่สโลว์ก็พอแล้วไปลุยเลย มา ด่ามันจะค่อนข้างแย่อยู่ ไปไปมาเลย เอาให้แรงที่สุดก็ทำได้อะ เรียบร้อยตัวแรกไป ลุมตีลุมตีลุมตี เอาให้ครบสองสานะเลย กระเทิบกระเทิบเลย ยำเลยยำเลย กูผมยังไม่ยับนะ เพราะว่าไอตัวลุงมันหายากอยู่ หนวดดำ โอเคไม่น่าจะครบอยู่ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ยำรวมมิตรเลยฟรีเลนเนี่ย หนวดดำสโลว์ให้ทีหน่อย ได้ ค้างเลย หมายความว่ายังไง อะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ยฟรีเลนใช้ The World ได้เหรอ ไม่บอกไปรู้โอ้ อย่าให้อย่าให้ได้เดิน ไม่ให้เดินไม่ให้เดินไม่ให้มาไม่ให้มา กลับไปเลยกลับไปเลยไม่ต้องมา เรียบร้อย ดาบมันน่ารำคาญนะต้องรอต้องรีบทำอย่างนี้เลย มันต้องเล่นอย่างนี้แหละ โอเคน่าจะมีแค่นี้แหละคลิปนี้ มันเหมือนไม่ได้สอนอะมากระทืบเลยมากกว่า โอ้ใช่ทีมเดิมมันก็ทีมแดงอะเออก็ช่วยไม่ได้ก็เล่นต้องเล่นอย่างนี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรมากเหมือนออตาเมื่อก่อนแย่อยู่ คลิปสอนมันก็จะดูแบบ โล่งๆไปนะ แต่ไม่เป็นไรมีแค่นี้แหละ ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม